สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพาเพื่อนๆแก้งานนะคะ ที่เราถักผิดนะคะ เราทำตรงนี้ผิดนะคะ คือช่องนี้จริงๆแล้วมันจะเป็น แบบนี้นะคะ จะเป็นสามขา สามคู่แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ สามคู่อย่างนี้ แต่เราถักผิดไปสอง สองช่อง สองช่วงลาย คือตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ เราทำผิดสองช่วงนะคะ แล้วทีนี้ก็จะมา เอ่อ มาแก้นะคะ อันนี้คือเราถักค้างไว้นะคะ แล้วเราจะมาแก้ตรงนี้ก่อน วิธีแก้ของเราก็คือง่ายๆค่ะ ตัดไปเลยค่ะ ตัดตรงนี้นะคะ ตัดตรง จุดที่มันเชื่อมตรงนี้ ที่มันจะติดกับไอ้ตรงที่ลายลายที่มันถูกตรงนี้นะคะ เรา เรา เราตัดตรงนี้ ระหว่างที่ผิด ลายที่ผิดกับช่วงของสับปะรดตรงนี้ แล้วเราก็ดึงฝั่งนี้ให้มัน ให้มันแน่นนะคะดึงให้มันแน่น เพราะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวล็อกอยู่แล้วฝั่งนี้ ฝั่งที่มันถูก แล้วฝั่งนี้เราก็จะ รื้อค่ะ คือเราจะ เกี่ยว เกี่ยวไหมตรงเส้นไหมตรงนี้ออกแล้วเราก็จะดึง รื้อลงไป รื้อไปให้ถึง เอ่อ ที่เราทำผิดตรงนี้นะคะ คือ ช่วง ช่องนี้นะคะ เราก็จะเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งคู่นะคะ แก้รื้อเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มเข้าไปหนึ่งคู่ โซ่สอง แล้วก็ทำลงไปอีกสองหลักเป็นเพิ่มเป็นสามคู่นะคะ เราจะทำสามคู่ อันนี้คือเราทำค้างไว้ แถวแถวถัดไปที่เราทำค้างไว้ เราเรามาแก้ตรงนี้ก่อน ทำเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งคู่ แล้วก็ โซ่สี่นะคะ มาลงตรงนี้ ทำ ทำตาสับปะรดค่ะ สาม โซ่สาม แล้วก็ทำตาสับปะรด ให้เหมือน ให้เหมือนกับแถวที่ แถว ที่ทำผ่านมานะคะ ตาสับปะรด โซ่สาม สี่ช่องนะคะ แล้วก็โซ่สี่ แล้วก็มาขึ้นตรงนี้ เรา เราจะต่อด้ายเชื่อมต่อเข้าไปก่อน เราก็ใช้ด้ายอันนี้แหละ ตัวที่เรากำลังถักเนี่ยตัดก่อนนะคะ ตัดยาวๆไว้ก่อน แล้วก็ เอ่อ ทำด้ายเชื่อมต่อได้นะคะ ทำอย่างนี้ เพื่อนๆจะต่อวิธีไหนไม่ทราบนะคะ แต่ของเราใช้ต่ออย่างนี้ นี่เรียบร้อยค่ะ วิธีต่อคือสมัยก่อนเด็กๆเราเคยต่อกับแม่เวลาทอ ทอหูก ทอฝ้าย ทอผ้าอะไรเงี้ย เราจะชอบต่อชอบทำ ก็จะจำไว้ เราก็ทำสามขาเหมือนเดิมค่ะ ทำสาม สามคู่นะคะ ลงสองหลักกันด้วยโซ่สอง แล้วก็ลงอีกสองหลักเป็น เอ่อ คู่ที่สอง แล้วก็ทำคู่ที่สามนะคะ กันด้วยโซ่สองนะคะ คู่ที่สาม แล้วก็โซ่สี่ค่ะ เราก็จะมาเชื่อมตรงนี้เลยนะคะ ตรงที่ถึงตรงที่ถูกถักถูกแล้วเรามาเชื่อมติดตรงนี้เลย เชื่อมติด แล้วก็ตัดไหมค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ แก้งานของเรา เสร็จแล้วเราก็เก็บไหมค่ะ แล้วก็เก็บไหมให้เรียบร้อย แล้วเราก็ถักเป็นลายปกติต่อไปได้เลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ แก้เสร็จแล้วก็เก็บไหมว่างๆ ค่อยเก็บก็ได้ค่ะ เอาไว้เก็บทีหลังก็ได้ ทีนี้เราก็มาเริ่มถักต่อไปเลย มันก็จะเป็นลายปกติ โดยที่เราไม่ต้องลื้อ ลื้อ ลื้อ ลื้อจนมาถึงอันผิด ก็จะเป็นอันว่าต้องเริ่มใหม่เสียเวลานะคะ เราก็มาตัดแก้ตรงที่มันผิดเลยนะคะ คลิปนี้เอา